เตรียมตัวกันให้พร้อมเลยนะครับสำหรับชาว Soul Land New World หรือว่าถังซานที่กำลังเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทางเพจได้ประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าถังค้อนหรือว่าค้อนเฮาเทียนเนี่ยแล้วก็ map ใหม่อย่างตัว map เทพแห่งการสังหารนะครับก็จะเตรียมตัวเข้ามาแล้วด้วย รู้สึกเหมือนจะช่วงประมาณเลเวล60 นะ แล้วตอนเนี้ยเซิร์ฟหลักๆที่ผมอยู่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเวล57 แล้วนะครับก็เหลืออีกไม่กี่เวลเท่านั้นเราก็จะได้เล่นทางฝั่งของอาชีพใหม่กับตัว map ใหม่ด้วยนะครับและแน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของการนำพลังเพื่อเตรียมความพร้อมกับการมาของ map ใหม่แล้วก็อาชีพใหม่ด้วยนะครับว่าค้อนห้าวเทียนเนี่ยเราจะต้องเล่นแบบไหนต้องใช้อะไรบ้างหรือแม้กระทั่งการหาอุปกรณ์ต่างๆใส่นะครับว่าเราเนี่ยควรจะใส่อุปกรณ์เซตไหนแล้วมันคุ้มค่าคุ้มราคากับสายฟรีแล้วก็สายงบน้อยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้างก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆหรือเกม Soul Land New World กับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะเรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับมีหลายคนเนี่ยสงสัยกันมาเยอะนะซึ่งก็คือทางฝั่งของกระดูกวิญญาณนั่นเองกระดูกวิญญาณเนี่ยมันก็มีบางจุดที่อาจจะต้องเข้าใจมันสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เชื่อมโยงกันนะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการตีบวกนะครับการตีบวกเนี่ยมันจะมี status พื้นฐานตรงนี้บอกนะครับว่าเฮ้ยเราตีบวกไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเรื่องของอะไรบ้างอันดับแรกเลยถ้าเกิดเราจะหาป้องกันจริงๆก็จะมีกระโหลกนะครับตรงศีรษะเนี่ยจะช่วยเพิ่มในส่วนของพลังป้องกันพลังวิญญาณอะไรพวกนี้ด้วยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของค่า HP เห็นไหมครับไอตัวกระดูกแขนซ้ายเนี่ยแล้วก็แขนขวาก็พลังป้องกันมันจะไม่เหมือนกันเลยสักค่าเลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของตัวเกราะหรือว่าตัวลำตัวเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการโจมตีอันนี้แหละครับคือสิ่งที่หลายคนเนี่ยโฟกัสรวมไปถึงในส่วนของกระดูกขาซ้ายด้วยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็สุดท้ายนะครับกระดูกขาขวาเนี่ยก็จะได้ค่าเลือดเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้พลังลมนะครับที่เราเรียกกันว่าพวกพลังปลอมที่พลังเยอะแต่ว่า damage ไม่เยอะเนี่ยเขาก็จะอัดในส่วนของค่า HP เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่าค่าพลังเขาเนี่ยจะได้ boost ไปเยอะมากขึ้นด้วยแต่ว่าเราก็จะมีในส่วนของการตีประสานไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบบวกตรงนี้ไปเยอะมากขึ้นนะครับการตีประสานเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้นับตรงนี้ด้วยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบวกเป็นขั้นๆไปใช่ไหมครับแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดเราจะโฟกัสค่าไหนเนี่ย ก็บวกค่านั้นไปก่อนนำหน้าไปเลยครับจนกว่ามันจะถึงค่าที่มันตันแล้วสมมุติว่าผมเนี่ยบวก6ไปหมดแล้วใช่ไหมครับทีเนี้ยเรามาดู stat บวกร่วมประสานต่อเลยผมต้องการบวกให้ขึ้น9ผมก็บวกตรงเนี้ย7 8 9ทิ้งไว้ก็ได้ครับไม่ต้องมาบวก7 7 7 7แบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันจะช้านะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะหาค่าไหน fix ไว้เนี่ยก็บวกแค่กระดูกชิ้นนั้นไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเก็บที่เหลือเนี่ยตามมาก็ได้นะและในส่วนของอายุปีก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับอายุปีเนี่ยจะเป็น จุดจุดเดียวเลยมั้งที่จะไม่ไปตามกระดูกนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนกระดูกปุ๊บนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเป็น 10,000 ปีเหมือนเดิมตรงเนี้ยผมสามารถตีบวกขึ้นไปได้ถึงประมาณ 50,000 ปีเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าผมได้กระดูก EX มาปุ๊บผมก็จะไม่สามารถที่จะใช้ในส่วนของ 50,000 ปีได้ stat มันก็จะร่วงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาตัวกระดูกเนี่ยมายัดเพิ่มต่ออีกเหมือนกันนะครับผมหรือว่าไอตัวเศษสีส้มๆเนี่ยครับมายัดต่อตรงนี้อีกด้วยนะเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของอายุปีไปนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหลังๆเนี่ยก็มีกิจกรรมแจกแล้วก็ทยอยได้เรื่อยๆนะครับแต่แน่นอนว่าสายฟรีเนี่ยอาจจะหาได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเก็บให้ได้สัก 30,000 หรือว่า 40,000 ปีไปก่อนก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของการเพิ่มดาวนะครับการเพิ่มดาวนี่คือแบบโหต้องบอกเลยว่าสายฟรีอาจจะลำบากนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นสายเติมก็คงจะสบายไม่ใช่น้อยนะครับเพราะว่าการเพิ่มดาวเนี่ยคือมันต้องโฟกัสในส่วนของ stat ด้วยสมมุติว่าผมอยากจะเพิ่มในส่วนของตัวพลังโจมตีแล้วกันอยากให้พลังโจมตีเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีตรงเนี้ยบอกด้วยครับมันคือ status เพิ่มดาวนั่นแหละถ้าเกิดว่าผมบวกตรงเนี้ยไปแค่1ดาวเนี่ย stat ตรงเนี้ยมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเนี่ยต้องบวกอย่างน้อยเนี่ย2ดาวขึ้นไปนะถึงจะบวก64แต้มตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดเราบวกขึ้นไปถึง3ดาวเนี่ยเราสามารถกดกลั่นได้ด้วยนะครับก็คือกด fix ตรงเนี้ยแล้วก็ใช้เศษพวกนี้ในการกลั่นนะเพื่อที่จะหาในส่วนของ status อื่นๆถ้าเกิดเราไม่ชอบในส่วนของพลังโจมตีแล้วก็ไปหาค่าเลือด critical อะไรพวกนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับและก็แน่นอนว่าไอ้พวกเนี้ยเราก็ต้องไปหาจากการฟาร์มหรือว่าลงดงลงดันอะไรพวกนี้ทั่วไปใช่ไหมอาจจะกิจกรรมบ้างหรือว่าเอาเศษเอาแต้มไปแลกนะครับแน่นอนว่ามันใช้เยอะอยู่แล้วเยอะกว่าตัวเศษกระดูกนี้อีกด้วยซ้ำนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงครับพอเราขึ้นดาวไปแล้วเนี่ยเราสามารถได้ในส่วนของ stat ที่เยอะมากเลยนะมันคุ้มค่าแก่การขึ้นมากๆเลยนะครับแต่ปัญหาใหญ่เลยเนี่ยเราจะขึ้นอันไหนก่อนดีใช่ไหมก็อย่างที่ผมบอกไปครับค่าตัวกระดูกเนี่ยมัน fix ไว้อยู่แล้วว่าอันไหนมันเพิ่มอะไรบ้างใช่ไหมการเพิ่มดาวเนี่ยกับการตีบวกจะคล้ายๆกันเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูเรื่องของพลังโจมตีถ้าตรงนี้มันเพิ่มเยอะก็บวกตรงนี้ไปให้เยอะแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ส่วนเสริมเวทนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับอยู่ที่ดวงเลยกดๆไปครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นสีทองสีส้มเองถ้าเกิดเราไม่ได้รวยถึงขนาดที่มีส่วนของหินพวกนี้นะครับที่มันจะเอามาใส่ในช่องพวกนี้ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับก็หาในส่วนของออฟที่มาดีๆแบบเนี้ยแล้วก็กด up level เพิ่มขึ้นไปแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับและในส่วนของสายเลือดเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับคงต้องรอเวลาอย่างเดียวเพราะว่าเรายังไม่ขึ้น60กันถ้าขึ้น60เนี่ยจะปลดตรงเนี้ยเยอะมากขึ้นแล้วอาจจะมีพวกตัวสีทองหรือว่าสีส้มเนี่ยกระดูกพวกเนี้ยเพิ่มขึ้นมาให้ใส่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากจะเพิ่มปีอายุก็มาเพิ่มในส่วนของตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจบไปทางฝั่งของกระดูกนะครับเราย้อนกลับไปดูในส่วนของการตีบวกกันบ้างดีกว่าการตีบวกหรือว่าการหาอุปกรณ์ในการสวมใส่ใช่ไหมเพราะตอนนี้หลายคนคงจะดันไปถึงเลเวล57กันแล้วเฉพาะเซิร์ฟต้นๆนะครับซึ่งมันก็ต้องมีในส่วนของ stat ที่สูงมากขึ้นด้วยแล้วเราเนี่ยจะไปหาอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยจากไหนได้บ้างที่มันแบบเยอะๆ1ดาวหรือ2ดาวอะไรพวกนี้นะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยให้เรากดมาดูในส่วนของการแลกก่อนนะครับ การแรกเนี่ยจะมีเครื่องประดับ Starlight ตรงนี้ เราเนี่ยจะเลือกแหวนหรือเลือกสร้อย หรือเลือกต่างหูเนี่ยเป็นแบบไหนดี อันดับแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องแหวนตอนเนี้ยมันปลดเลเวล 58 ใช่ไหมถ้าเกิดเราจะใส่นะครับเราก็ต้องรอเลเวล 58 อีก แต่ไม่เป็นไร เราเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับผม แต่ว่าในส่วนของตัวที่ใส่ได้เนี่ยก็จะมีสร้อยคอนะครับที่เวล 57 ใส่ได้แล้ว แล้วก็จะมีต่างหูที่เป็นเวล 56 เนี่ยใส่ได้แล้ว ผมจะมาพูดแค่ 2 เซตนี้ก่อนแล้วกันนะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสร้อยคอนะครับ สร้อยคอเนี่ยถ้าเราอยากจะเอา base พื้นฐานเลยนะ เรา craft ขึ้นมาเป็นบวก 2 ให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูว่าเรามีเศษตรงนี้ครบหรือยัง ถ้าครบแล้วเนี่ยเราก็มาหาในส่วนของนี่เลยครับ เซตที่มันเพิ่ม status พื้นฐานอุปกรณ์บวก 10% นี่แค่ตีบวกเลเวล1เราก็ได้แล้วนะครับ ตรงนี้แหละครับผมมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีค่า damage ที่สูงขึ้นสำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าเฮ้ย damage เราเนี่ยมันน้อยเหลือเกินไม่รู้จะไปหาเพิ่มจากไหนไอตัวคิล่าวิญญาณเราก็รู้อยู่แล้วว่าหาได้จากการ์ดบ้าง หาได้จากกระดูกบ้างใช่ไหมครับแต่พลังโจมตีเนี่ยไม่ขึ้นสักทีนะก็จะมีเจ้าพวกนี้แหละครับที่คอยช่วยเราได้อยู่นะซึ่งมันก็จะเพิ่มไปถึง 10%เลย มันเพิ่มอะไรบ้างก็ดู status พื้นฐานมันนะครับมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง ก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แม่นยำเพิ่มบล็อกเพิ่มนะครับถือว่าเพิ่มเยอะเอาเรื่องเลยเหมือนกันนะ อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่เป็นมือใหม่สายฟรีหรือว่างบน้อยด้วยเลยนะครับ รวมไปถึงส่วนเซตอื่นด้วยก็เหมือนกัน แต่ว่าเซตอื่นเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าเราเนี่ยถนัดเรื่องของอะไรอย่างพวกเชี่ยวชาญเห็นไหมครับ มีเชี่ยวชาญไฟ เชี่ยวชาญน้ำเชี่ยวชาญพิษเต็มไปหมดเลย วิธีการดูเชี่ยวชาญก็กดที่ status แล้วก็ประเมินความสามารถก็ได้ ของผมเนี่ย status กายภาพก็คือต้องหาของใส่ที่เป็นเชี่ยวชาญกายภาพเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถทำ damage ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเชี่ยวชาญไฟทั้งหลายเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่ามันมีอันล่างกว่านั้นอีกนะครับ เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีหลายอันด้วย ซึ่งมันก็จะมีพวกแบบถนัดล่าวิญญาณบวก 4%อะไรพวกนี้ครับ เราก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่ามันคุ้มกว่าไอ้ตัวอุปกรณ์เพิ่มหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอุปกรณ์นะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะให้ใช้ในส่วนของถนัดล่าวิญญาณ หรือก็อะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพวกถนัดล่าวิญญาณเนี่ยเราไปเพิ่มจากในส่วนของการ์ดเนี่ยจะดีกว่าการ์ดก็ส่วนการ์ดไปเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็เพิ่มในส่วนของ stat ความสามารถ แล้วก็ในเรื่องของ damage น่าจะคุ้มกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแยกกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอามาใส่รวมกันนะ ในส่วนของต่างหูนะครับผมอย่างที่บอกไปต่างหูเนี่ยก็มีเรื่องของ status พื้นฐานเหมือนกันเห็นไหมครับ แต่ละเซตเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลย ตัวเริ่มต้นถ้าเกิดใครคิดอะไรไม่ออกก็เอาตัวเซตเพิ่มอุปกรณ์ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้เราอยากได้อันอื่นก็ไปดูเอาตรงนี้ก็ได้ว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง ทักษะกายบวก 5% ระดับการหลบหลีกก็ลบไป100ไอ้นี่ก็จะลบไป100ต้านคิแต่ก็จะบวกทักษะกายเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ครับก็เลือกได้นะ แต่ผมคงไม่ลบอะไรสักอย่าง คงจะเอาในส่วนของ status พื้นฐานไปเลย และอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมยังไม่เข้าใจเรื่องของการประสานนะก็คือตรงนี้เลยนะครับ พวกร่วมประสานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นสายงบน้อยอาจจะ พอมีโอกาสได้ทำบ้างนะครับ ซึ่งนั่นก็คือในส่วนของการจุดตำแหน่งไฟนั่นเองนี่เลยครับผม ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากจะได้ในส่วนของ damage ที่เพิ่มมากขึ้น ตรงช่องนี้มันจะได้พลังโจมตีเยอะเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมจุดไฟได้อีกสัก 4 ตัวนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของ stat ตรงเนี้ยเยอะมากขึ้นและจากพลังโจมตีของผมเนี่ยอยู่แค่ 240 ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 270 แล้ว ขอจุดแค่ประมาณ 4 ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 ให้มันขึ้นบวก 6 เนี่ย status ผมก็เพิ่มเยอะขึ้นด้วย ตรงนี้ถ้าใครที่มาดูอยู่แล้วมันขาดแค่ไม่กี่จุดนะครับ ก็แนะนำว่าให้จุดไปด้วยนะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยยังไม่ขึ้น UR เลย stat ตรงเนี้ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีพวก UR ครบหมดแล้ว ก็มายัดใส่ให้มันครบทุกช่องเลยจะดีกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำ damage ได้เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของพลังภายในนะครับ พลังภายในตอนนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะบิ้วไปในสายที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ จะเป็นพวกแดงบ้าง ม่วงบ้าง หรือเขียวล้วนเลยก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เลย แต่ถ้าถามว่าอันไหนมันดูแบบดีที่สุดในโซนกระบี่นะครับ ในเซิร์ฟนอกที่คนเขาใช้กันเยอะเนี่ยก็จะเป็นแดง 12 กับทางฝั่งของเขียว 12 นะครับผม มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการ cooldown วงแหวนลงด้วย รวมถึงการมีบอล refresh เนี่ยก็จะเก่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะลองเล่นกระบี่แล้วก็ลองเซตนี้ไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ายังปั้นไม่ไหว ใช้แบบเดิมที่เราเคยทำตั้งแต่ตอนเกมเปิดก่อนก็ได้นะครับ ส่วนคนที่กำลังจะเล่นทางฝั่งของตัวค้อนเฮาเทียนเนี่ย แล้วเราไม่รู้ว่าจะใส่กระดูกวิญญาณชิ้นไหนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยตัวค้อนเฮาเทียนเป็นตัวที่ตีช้าแต่ damage แรงมากนะครับผมแรงแบบเวอร์วังเลยยิ่งมีโล่ด้วย ป้องกันได้ดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นสายสุลต่านอยู่แล้ว ถือว่า damage จัดจ้านมากๆเลยนะครับ ของที่จะให้ใส่ก็คงจะเป็นเสือผีนะครับ เพราะว่าเสือผีเนี่ยจะมีในเรื่องของพิโรธปล้นอาหารตรงนี้นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม damage ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่แมงมุม ถามว่ามันทำได้ไหม มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าแมงมุมเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของการเพิ่ม critical ไงครับ ซึ่งโอกาสติด critical ก็ขึ้นอยู่กับการโจมตีของเราด้วย ไม่ใช่ว่าเราตีครั้ง2ครั้งแล้วมันจะติดเลยซะเมื่อไหร่ มันก็อาจจะติด ในครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ก็ได้นะครับ แล้วในความช้าของตัวค้อนเนี่ยมันมีโอกาสติดมากน้อยกว่าตัวกระบี่แค่ไหนก็ลองคิดเอาเองแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนและใช้งานกันได้ แล้วแต่ความชอบเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ